Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel กันอีกแล้วนะวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นเอรันดอร์ในตำแหน่งของ jungle กันนะครับก็ อี พี นี้ก็ดำเนินมาถึง อี พี ที่ แปด แล้วนะทุกคนก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ช่วยกันดูช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับใกล้ถึง หนึ่งพัน sub แล้วนะทุกคนก็ฝากด้วยนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมาสอน combo ของเอรันดอร์นะครับสอนจัด rune จัดไอเทมนะครับแล้วก็จะเล่นให้ดูเกมหนึ่งเป็นแนวทางสำหรับใครที่อยากจะฝึกเอรันดอร์นะครับก็ดูกันได้นะไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ combo ของเอรันดอร์กันเลยลุยโอเคครับทุกคนมาแล้วก็มาอยู่ในโหมดฝึกซ้อมกันแล้วนะทุกคนก็เอรันดอร์เนี่ยผมจะจำแนกเป็นสองประเภทในการ combo นะครับ combo แรกก็คือ combo การเคลื่อนที่นะครับอ่าอันนี้คือประเภทแรกนะประเภทที่สองก็คือ combo การสังหารศัตรูนะครับผมจะแบ่งเป็นสองประเภทนะครับเพราะเอรันดอร์เนี่ยมันมี combo ที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากเลยนะครับผมจะสรุปให้คร่าวๆนะครับก็เป็นสอง combo ก็แล้วกันนะครับสอง combo แรกอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะพูดถึง combo การเคลื่อนที่ก่อนนะครับ combo การเคลื่อนที่เนี่ยผมจะให้เป็นสอง combo แล้วกันนะครับสอง combo นะก็ combo แรกนะครับ combo แรกก็คือสอง หนึ่งอย่างนี้นะครับว่า ถ้าใครสงสัยว่าทำไมต้องสอง หนึ่งด้วยล่ะครับทำไมเราไม่หนึ่งเฉยๆนะครับอ่านี่ผมก็จะมีคำตอบนะครับถ้าเราหนึ่งเฉยๆเห็นในตรงสีฟ้าๆที่อยู่ใน skill หนึ่งนะครับอ่ากว่ามันจะหมดนะครับแล้วพอมันหมดเนี่ยมันต้องนับ cooldown อีกนะทุกคนคือมันนานมากนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ย อ่าสี่วิเห็นไหมแล้วเราต้องมารออีกสี่วินะครับรวมกันเป็นแปดวินะครับแต่ถ้าเราทำแบบนี้ปั๊บมันจะนับสี่วิทันทีนะครับแล้วมันก็จะใช้ skill หนึ่งได้อีกรอบหนึ่งได้ เร็วกว่านั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเหตุผลนะว่าทำไมเราต้อง combo skill เคลื่อนที่ด้วยครับ โอเคนี่ก็เป็นประเภทแรกนะครับ combo แรกนะทุกคนอันนี้ก็จะรู้กันแล้วนะครับส่วนใหญ่นะแต่ส่วนน้อยก็ยังไม่รู้นะครับก็ จำได้นะทุกคนโอเค combo ที่สองของเอรันดอร์นะครับ combo นี้เป็น combo ที่รีบเคลื่อนที่ละกันนะแต่แบบ แบบรีบจัดอะไม่แบบอารมณ์เหมือนเขาโถมมาวิ่งไล่เราก็หนีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ combo นี้เนี่ยก็จะเป็น combo ที่ค่อนข้างที่จะรีบนะครับพูดอย่างนี้เลยดีกว่าถ้าเราใช้สัก combo เนี้ยไล่ใครสักคนเนี่ยมันก็จะเร็วนะครับมันเร็วที่สุดของเอรันดอร์แล้วครับก็คือสารติไปสองหนึ่งนะครับอ่านี่ก็เป็น combo การเคลื่อนที่ที่เร็วที่สุดของเอรันดอร์แล้วนะครับ ในการใช้จริงนะ ใช้งานจริงนะ ทุกคนก็คือแบบมันเร็วที่สุดแล้วนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ การ combo เคลื่อนที่ของเอรันดอร์นะครับไปเดี๋ยวเราไปเราไปดู combo การสังหารศัตรูกันเลย combo การสังหารศัตรูนะครับ ผมจะให้เป็นทั้งหมด สี่ รูปแบบเลยนะครับ สี่ รูปแบบนะครับอ่ามีรูปแบบอะไรบ้างมาขอเรามาดู combo แรกกันเลย combo แรกของเอรันดอร์นะครับ combo แรกผมจะให้เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือ combo แบบนี้นะ แบบนี้นะครับโอ้โหตายเลย ก็ combo นี้เนี่ยเป็น combo ที่พื้นฐานมากๆเลยนะครับ ใครที่เล่นเอรันดอร์เนี่ยต้องใช้ combo นี้เป็นทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าเขาบางคนอาจจะคิดว่าไม่ใช่ combo มันเป็นการตีแต่ผมมองว่ามันเป็นการ combo คอมมันเป็นการ combo combo หนึ่งนะครับ มันเป็นอะไรที่ ต้องฝึกนิดหนึ่งนะครับ นิดเดียวเท่านั้นเพราะว่าคนที่เล่นใหม่ๆเขาจะแบบปึ๊บปึ๊บช้านิดนึงครับดึงกลับไปช้าอะไรอย่างเงี้ยแบบกดไม่ค่อยถนัดนะครับมันต้องใช้ฝึกนิดเดียวเท่านั้นนะแบบง่ายมากนะครับใครจะฝึกก็ง่ายนิดเดียวนะครับโอเคก็ combo แรกผ่านไปนะผมจะนับเป็น combo ก็แล้วกัน combo ที่สองนะ combo นี้เนี่ยเป็น combo จ๊ะเอ๋นะครับหรือว่าจังหวะที่ศัตรูเนี่ยไม่ได้สังเกตผีเสื้อของเรานะก็ combo แบบนี้ อะไรประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวทุกคนอาจจะงงว่าผมกดอะไร <laughs> ผมกดผิดนะครับอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ ให้ดูใหม่ โยนสองเข้าไป ulti ผลักแล้วก็ยิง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 แบบนี้นะครับอ่า combo นี้เนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่นะครับก็คือ skill ที่เราใช้เนี่ยจะหมดนะครับก็ดูครับ combo มัน cooldown แต่บางคนเนี่ยเขาอาจจะใช้ combo แบบผมนะแต่เขาไม่ใช้หมดทุก skill นะครับอย่างเช่นผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะ แบบนี้ปุ๊บ เขาอาจจะเก็บหนึ่งไว้ออกแบบนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่คนนะผมถึงบอกว่าเอรันดอร์เนี่ย combo มันหลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับผมจะ บอกสี่รูปแบบก็แล้วกันนะต่อไปนี้ก็จะตาม combo ผมแล้วนะ โอเคต่อไป combo ที่สามของเอรันดอร์นะครับ combo นี้เนี่ยเป็น combo ที่ผมเนี่ย ใช้เพิ่งรู้เพิ่งเห็นเพิ่งใช้นะครับก็คือ combo นี้นะ นี่นะครับอ่า combo นี้เนี่ยก็เป็นการ combo ที่เข้าไปล้วงใต้ป้อมนะครับล้วงในจุดเสี่ยงล้วง แบบล้วงเข้าไปยิงตัวเลือดน้อยเก็บงาน last kill อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ใช้ได้หมดเลยนะครับก็ combo นี้เนี่ยข้อดีก็จะสามารถกลับออกมาได้ตรงที่ผีเสื้อเราเนี่ยบินออกมานะครับแต่ข้อเสียก็คือถ้าเราล้วงเขาแบบกระโดดเข้าไปในจุดเสี่ยงนั้นเนี่ยแล้วเราตายนะครับเราก็จะตายตรงนั้นเลยนะทุกคนถ้ากดออกมาไม่ทันนะโดน skill จับโดน skill ล็อกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับก็ ใช้ลองกันด้วยนะต่อไป combo ที่สี่เป็น combo การดักหญ้าครับไปเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปคนครับอ่าโอเคเรามาอยู่กัน combo ที่สี่แล้วนะ combo ที่สี่ของเอรันดอร์เนี่ยผมจะให้เป็น combo ดักหญ้ากันแล้วกันนะครับนี่นะทุกคนสมมติว่ามีศัตรูเดินเข้ามาใกล้ๆเราแบบนี้นะแล้วก็ แบบนี้นะครับ combo นี้เนี่ยเป็น combo ที่โคตรแรงเลยนะผมพูดได้เลยนะว่าแรงมากนะถ้าดัก ถ้าได้ดักนะครับผมแบบว่าการันตีความตายได้เลยนะ <laughs> แต่ถ้าเป็น tank เป็น fighter อื่นๆหน่อยก็อาจจะไม่ตายนะครับแต่อาจจะครึ่งหลอดเกือบตายอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนก็ combo นี้เนี่ยเป็น combo ที่ผมเนี่ยเพิ่ง เพิ่งมารู้เอาทีหลังนะครับแบบเล่นนานแล้วก็เพิ่งแบบเออเพิ่งมาสังเกตว่าเออนี่มันก็เป็น combo ของเอรันดอร์ได้เหมือนกันนะแบบเนี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ combo เอรันดอร์นะ ก็จะมีแค่นี้นะครับผมครับไปเดี๋ยวผมจะพาไปดู rune พลังแฝงแล้วก็ไอเทมกันต่อเลยลุยโอเค ทุกคนเราก็มาอยู่ในหน้า rune ของเอรันดอร์แล้วนะครับ rune ของเอรันดอร์ที่ผมใช้เนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขานิดนึงนะครับ ก็จะแปลกๆหน่อยนะ โอเค วันนี้ผมก็จะมาบอกว่า rune ที่ผมใช้เอรันดอร์เนี่ยก็จะเป็น rune rate หรือว่า critical เนี่ยแปดเม็ดนะครับ ก็คือ rune rate หรือว่าอัตรา critical เนี่ยแปดเม็ดนะครับ สีแดง แล้วก็จะห้อยมาเป็น awake สองเม็ดนะครับหรือความเร็วโจมตีเพิ่มมาสองเม็ดนะ ก็ awake แปด awake ไม่ใช่ดิ เป็น rate แปด awake สองนะครับ ก็คือความอัตรา critical แปดเม็ดความเร็วโจมตีสองเม็ดนะครับ สีแดงนะ สีม่วงก็จะเป็นความเร็วโจมตีความเร็วเคลื่อนที่สิบเม็ดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ สีเขียวก็จะเป็น Dragon Claw นะครับ พลังโจมตีจากเกราะนะสิบเม็ดนะครับ โอเค มีคนสงสัยมากเลยนะ ถามผมมาหลายคลิปแล้วก็ ระหว่างความเร็วโจมตี ยี่สิบหก กับ critical สิบหก เนี่ย อันไหนมันดีกว่ากันนะครับ ผมจะบอกได้เลยนะว่าความเร็วโจมตี ยี่สิบหก เนี่ยมันฟาร์มไวนะครับ มันฟาร์มไวนะ ต้นเกมมันฟาร์มไวกว่า cri สิบหก แน่นอนนะครับ ข้อดีของมันมีแค่นี้นะ <laughs> ส่วนข้อเสียนะครับ late game มันยิงไม่ cri ไม่ค่อยติดดีเท่า cri สิบหก นะครับ อ่า ก็จะต่างกันแค่นี้นะครับ cri สิบหก ก็ต้นเกมก็จะฟาร์มช้าปกติแล้วแต่เอรันดอร์มันฟาร์มไวนะครับ ก็กลบเกลื่อนข้อนี้ไปได้ แต่ถ้าใส่ ยี่สิบหก เนี่ยมันก็จะฟาร์มไวยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าใส่ cri สิบหก เนี่ยช่วงกลางเกม late game นะครับ cri มันก็จะดีนะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้เนาะ มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับ ส่วน rune ที่ผมใช้นะมันก็ <laughs> กึ่งๆนะ มันก็แบบห้อยไปทางนึงดีไปทางนึงไม่ดีไปทางนึงครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนใช้นะ คนใช้ถนัดแบบไหนก็ใช้ได้เลยนะครับ ผมไม่ได้ห้ามนะ โอเคปะเดี๋ยวเราไปดูพลังแฝงกันเลย พลังแฝงของเอรันดอร์เนี่ยผมก็จะใช้เป็น Fairy เลยนะครับ มันจะมี สองแบบใหญ่ๆนะทุกคนที่ตอนนี้ในผมยังเห็นใน Pro League เขาใช้กันอยู่นะครับ ก็คือตายเกิดกับ Fairy นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยในการแข่งขันระดับสูงแล้ว Pro League เนี่ยเขาจะใช้ตายเกิดนะครับ ส่วนน้อยที่เขาจะเอา Fairy มานะครับด้วยความมั่นใจนะ แต่ใน rank ครับใน rank ใน ห้าห้า ในหมวดต่างๆ ในเกมเนี่ยผมก็จะเห็นส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้แต่ Fairy อย่างเดียวแล้วครับ ผมก็ใช้นะ ตอนนี้ผมก็ไม่ใช้ไม่ค่อยใช้ตายเกิดแล้ว damage มันขาดนะครับ <laughs> ยิงไม่แรงนะ ใช้ Fairy ดีกว่าครับยิงแรงนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ Fairy ก็จะเป็นเอ่อเพิ่ม damage นะครับ เพิ่มความเสียหายนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเจาะเกราะนะ Fairy นะครับ ก็ห้อยแข็งมา ถ้าใครไม่ชอบแข็งก็เอาเป็น Recovery หรือว่าฮิวชิ้นเล็กก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเพิ่ม damage ดีกว่านะ คิดเคลียร์คิดจะไปเอาเลยครับ ไม่คุ้มเชื่อผม เอาเพิ่ม damage ดีกว่า นั่นแหละฮะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูไอเทมกันเลยเลยโอเคทุกคน ไอเทมของเอรันดอร์เนี่ยผมก็จะให้เซตประมาณนี้เลยนะครับ ก็ใครที่แบบหัดเล่นเอรันดอร์เนี่ยผมก็แนะนำเป็นเอ่อ The Beat นะครับ เล่นง่ายนะ เล่นง่ายนะครับ แต่ว่ามันจะ damage ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยแรงเท่าทารอนนะครับ แต่มันเล่นง่ายนะ มันดูดเลือดดีนะครับ ใครที่จะหัดเล่นนะ โอเค ส่วนไอเทมที่ผมเวลาออกจริงๆเนี่ยผมจะให้ดูนะครับว่าผมออกไงใช้ยังไงนะครับ โอเค อย่างแรกเนี่ยเวลาเล่นเอรันดอร์เนี่ยผมจะขึ้นเป็นอันนี้มาก่อนนะ ทุกคนก็ต้องขึ้นนะครับ ใครเล่นป่านะ แล้วผมก็จะขึ้นเป็นธนูนะครับ ผมจะไม่ขึ้นเป็นรองเท้านะ ผมจะขึ้นเป็นธนูก่อนนะครับ พอได้ธนูเสร็จผมจะค่อยขึ้นเป็นรองเท้านะครับกันซีซีนะครับ ถ้าใครที่อยากเร็วอยากแรงนะครับ ก็ขึ้นเป็นเออรองเท้าตีไวได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่นะคนจะเล่นนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ผมก็เอาเป็น กันซีซีแล้วกันนะครับ ชิ้นต่อไปที่ผมจะขึ้นเนี่ยก็จะเป็นธนูใหญ่เลยนะครับ ก็ จะไม่ข้ามขั้นนะ ผมจะขึ้นเป็นธนูใหญ่ก่อนเลยนะครับ พอได้ธนูใหญ่เสร็จปุ๊บผมจะขึ้นเป็นทารอนนะครับ ถ้าใครที่เจอ mage เยอะๆเนี่ย เจอ mage สองขึ้นไปเนี่ยก็แนะนำเป็นอูเลอร์แบร์นะครับมันจะช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับ โอเค เราก็เอาเป็นทารอนนะครับ ถ้าใครที่หัดเล่นก็เดบิตก็ได้นะครับ ใครที่อยากแจมๆแล้วก็เหมือนผมเลย โอเค ทารอนนะครับ ชิ้นต่อไปก็เป็น critical นะครับ อันนี้ก็เป็นปกติแล้วนะเอรันดอร์นะครับ critical นะครับ ชิ้นนี้มันก็จะมี ส่วนน้อยส่วนน้อยนิดนะครับที่เขาจะออกเป็นมูรามาสะนะครับ ก็ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็ดีนะครับ เป็นไอเทมที่คุ้มค่านะครับในราคาเลยนะครับ แต่ว่า มันไม่มีตีเร็ว ไม่มีอัตรา critical นะครับ อันนี้ก็คือข้อเสียของมันเลยนะครับ ก็ มันถูกนะ ข้อดีของมันก็คือถูกนะครับ ได้อัตราค่าเจาะเกราะมานะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันคือ ไม่มีความเร็วแล้วก็ไม่มี critical แค่นั้นเองครับ ส่วนอันนี้ก็จะแพงนะแพงมากด้วย ไม่แพงหน่อยแพงมากเลยแหละครับ เกลที่ได้มามันค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ มันก็ถึงแพงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ผมชอบแบบนี้นะครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นเกราะเกิดนะครับ ใครจะสับเคียวสับแข็งอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะเซตไอเทมของเอเลนดอร์นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมในเกมเนี่ยผมก็อยากจะขอขอร้องทุกคนนิดหนึ่งนะครับ ก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะ ทุกคนใกล้ถึง พัน แล้วนะครับ ก็ช่วยกันด้วยนะ ใครที่ยังไม่ได้กดนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับ โอเคไปทุกคนไปเลยกันเลย โอเค ทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเราก็เจอแพ้ทางเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็เป็นคิกซี่ทอนบัตรนะครับที่คิดว่าเกมนี้น่าจะสู้ยากนะคนอาเลนก็พอจะสู้ได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าง่ายขนาดนั้นนะ โอเค เวลาผมเล่นเอเรนดอร์เนี่ยผมก็จะอัพหนึ่งมาฟาร์มนะครับ แล้วก็จะฟาร์มจบออฟนะ เพราะว่า timing เราเนี่ยจะได้แบบตีมังกรเสร็จมาฟาร์ม red ต่อนะครับ มันจะไวนะ ก็มีเหตุผลแค่นี้นะครับ ว่าทำไมถึงฟาร์มจบออฟนะครับ เวลาฟาร์มก็พยายามกด skill หนึ่งครั้งแล้วก็ตีหนึ่งครั้งแล้วก็ skill อีกหนึ่งครั้งแล้วก็ตีอีกหนึ่งครั้งนะครับ มันจะออกมาเป็นสี่นัดนะ ถ้ากดไม่ติดก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นะครับ มันจะออกมาแค่สองนะครับ mage เขาหายนะ โอเค เหมือนทีมนู้น carry จะหลุดหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ เราต้องแท็กกลางนะครับ wave แรก อันนี้รอ mage ด้วยนะ โอเค เคลียร์เลยเพื่อน จะได้ไวๆโอเค บัตรจบล่างนะครับ เราก็จำไว้นะ โอเค เหมือนเขาจะเอาตายด้วยนะ สวยไม่ตายบัตรเสียเวลาฟาร์มอยู่นะ พอเราถ้าเราฟาร์ม <coughs> ถ้าเราฟาร์มป่าเราออกไปแท็กกลางทันเนี่ยเราก็ออกไปแท็กกลางดีกว่านะครับ มันจะได้เติมเพื่อนไวๆหน่อยนะ โอเค นี่เราไปซ้อนเพื่อนทันอยู่ พิกซี่ยังไงเพื่อน บัตรอยู่ข้างหลังนะครับ ยิงกัน โอ้ยกสวย ยิง ได้แค่นี้จริงๆเพื่อน <coughs> อเลนมาเติมนะ เราอย่าเพิ่งรีบเปิดนะครับ มันเสี่ยงเกินไปนะ แล้วทำไมไม่ตีวะเนี่ย <laughs> โอเค เหมือนเราจะเปิดได้นะ เพราะว่าเมนเราได้เคลียร์ก่อนนะ โตโร่มาวะ ไหวไหมเนี่ย โอ้ย ยังได้อยู่ เมื่อกี้ฝืนไปหน่อยนะทุกคน ผมทำดีแล้วนะ แต่ว่าเลือดผมน้อยเกินไปนะ ไม่ควรเล่นนะครับ มันเสี่ยงเกิน แต่ก็ได้บัฟมาก็โอเคอยู่นะ ตอนนี้เราต้องเร่งฟาร์มแล้วนะครับ ถ้าบัตรรวยเนี่ย บัตรเอาเราตายชุดเดียวเลยนะ แล้วถ้าเราไม่รวยเรายิงบัตรสวนไม่ได้นะครับ ถึงเราจะรวยเราจะมีของขนาดไหนเนี่ย แต่เราก็ยังบางนะคน เพราะฉะนั้นอย่าห้าวกับบัตรมากนะครับ เลนตัดเวฟเรา <laughs> ตัดคีปป่า ขึ้นไปเล่นบนก็ได้นะครับ ถ้าแหกกลางไม่ทันก็ขึ้นไปเล่นบนนะ แล้วติดหินอะไรเนี่ย <laughs> เป็นนั่นเล่นนะครับ ต้องระวังดีๆ แต่บัตรเขาจบล่างนะ เพราะฉะนั้นก็การันตีได้เลยว่าจะไม่มีใครมาแก๊งนะครับ แต่ข้างล่างอาจจะโดน เฮ้ย ได้เนี่ย โอเค เสียฟิกไปนะครับ ตัดป่าเขา ถ้าเราตัดอันไหนได้เราก็รีบตัดเลยนะคน กิซี่จะโยน skill ผีเสื้อมานะ ต้องหลบนิดนึงนะครับ เราเล่นล่างได้นะ เพราะว่าบัตรเนี่ยขึ้นไปบนนะ กิซี่ก็อยู่บน เล่นได้ไหม สวยนะ การเดินครั้งนี้ของเราดีกว่านะครับ ได้ปรับนะ ต่อต่อต่อ โตโร่กันดีนะ โอเค เราถอยดีกว่านะครับ เออ โอเค คิกซี่โผล่ คิกซี่โผล่บนนี้เราก็ไม่ต้องกลัวใครมาดักขากับเรานะ สบายนะครับ ที่เหลือก็แค่ให้เพื่อนไปเคลียร์กลางนะ ถ้าเพื่อนวิ่งมารับกลางแล้วเราก็ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะ เฮ้ย อะไรมันจะเอาบนคืนนะเพื่อน รีบเคลียร์รีบกลับ นั่นแหละเราตาย โอเค carry ได้ kill อย่างนี้เนี่ยเป็นผลดีกับทีมเรานะ ที่เหลือเราก็แค่พยายามอย่าโดนดักพุ่มนะครับ เพราะเกมเรากำลังดีกำลังไหลนะ แล้วไม่ตีหรอกลูกพี่ โอเค กดเลือดอันเลนได้ก็ดีนะ โอเค อย่างนี้ offlane เราอาจจะได้ป้อมบนก็ได้นะ
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You
เพราะว่า off เขา low นะครับ เขาเล่นเขากัน ถ้าเขาฝืนกันเขาอาจจะตายพร้อมป้อมก็ได้นะ
It's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
โอเคสวย
Who the fuck are you to tell me what to do?
บัตรปิด บัตรปิดบัตรปิดเพื่อน
I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it
เรายิงฟรีได้เราก็ยิงไปก่อนนะครับ
what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions.
หลบ skill เพื่อนตัวเอง
But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the
โอ้โห โดนอะไรล็อกขาหนีไม่ออก ถึงเราจะตายแต่เพื่อนเราได้หมดเลยนะ ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเอรันดอร์ถึงเก่งนะ ก็เพราะว่ามันทำอย่างเงี้ยได้ ได้ดีนะครับ อย่างเช่นเคลียร์ wave นะครับ ยิงฟรีอะไรอย่างเงี้ย กดเลือดนะครับ มันดี มันเก่งกว่าหลายๆตัวนะ เพื่อนเปิดก่อนเราต้องรีบไปช่วยนะครับ โอเค เฮ้ยได้เนี่ย แต่ตัวโล่เขาเอาลงยากแล้วล่ะ เราไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ บัตรได้ไหมเนี่ยเพื่อน เฮ้ยบัตรไม่มีบัตรสองบัฟเลยนะ บนครับเพื่อน โอเค บนไม่น่าแตกนะ ทีนี้เราก็แค่ฟาร์มต่อไป เดี๋ยวเงินเราก็ดีดเองนะครับ ถ้าเราพยายาม track wave นะ track wave เอา creep ป่าให้คุ้มหน่อย
You ain't gonna make it, you ain't never
พอเราได้เลนได้เคลียร์ได้อะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันก็มาเองนะโอ้ย โอ้โหเหี้ย มาดักสวยช็อตนี้
Give it to you straight, man. There's too many
ทีมนู้นเขาเห็นว่า mage เราโผล่บนเขาก็ดัก L เลยนะ
you're making. Everybody here knows that you just nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore.
โอเค
I'm about to shut the motherfucking door on all you
กดไม่พักเลย
haters with your heads in the
เยอะนะเพื่อนตรงนั้นอะ
so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out.
เออ
It's about to head south.
ผมนี่โดนคิกซี่โฟกัสนะ มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ เพราะคิกซี่เขาแบบ เป็นตัว เอ้ย จะเกาะหัวฉันนะ โอ้ย โอ้โห ตายเลยเฮ้ยพลาด พลาดไป พลาดไปแค่ช็อตเดียวนะทุกคน เกมเนี้ย เกมเราทรงๆเลย มีวิธีหนึ่งที่จะรวยนะก็คือแยกเล่นเลน split คนเดียวนะ แต่ถ้าทำแบบนี้เราต้องมั่นใจนะว่าเราชนะ offlane เขาได้หรือว่าตัวที่จะแยกมาสู้กับเรานะ บนแตกแล้ว วิ่งกลางเพื่อน คิกซี่ดักชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ กล้าเข้าอ่ะ <laughs> กลัวคิกซี่ดัก อืม เสียฟรีเลย เฮ้ย มันกลับอีกเหรอ เวทบูเราแล้ว ปล่อยเข้าไปก็ได้ คิกซี่โผล่ล่างละเฮ้ย เล่นได้ เล่นได้ เน็ตอยู่ล่าง ยิง ยิง โอเค รวมกลุ่ม รวมกลุ่ม แข็งไว้ก่อน <laughs> กลัวทอนยิง เมื่อกี้ผมโลกเองนะทุกคน แบบกลัวทอนจะสไลด์มายิงผมนะ กดแข็งไว้ ถ้าไม่ ถ้าไม่โลกก็อาจจะไม่เสียแข็งนะครับ แข็งนี่เป็นไอเทมที่สำคัญมากนะ ยิงสวยเพื่อน ยิงอยู่ ยิงอยู่ จิกซี่แรงมาก ขึ้นไปสปีดบนดีกว่านะ เอรันดอร์เนี่ยเป็นฮีโร่ต้นเกมนะครับ late game เราจะสู้เขาลำบากเนี่ยก็ไม่แปลกนะ เห็นไหมคิกซี่เขาจะแบบดักเล่นเราอยู่แล้วนะว่าเราสู้คิกซี่ลำบาก อุ้ย เพื่อนทำไมบัตรไหลขนาดนั้นนะมาอยู่ โอ้ตายเลยอ่ะ เวฟบนคีบเข้านะ เขาบีบผมมาเลยนะ วิ่งไล่มา โอเค เคลียร์ได้ เคลียร์ได้ อุ้ย ทอนเริ่ม เราเริ่มยิงสู้ทอนไม่ได้แล้วนะ จังหวะนี้ผมคิดว่าไปเคลียร์กลางก่อนก็ดีนะครับ เพราะว่า ถ้าเราได้ป้อมกลางนี่การเดินเราก็ง่ายขึ้นเยอะ บัตรอยู่นี่นะ เราต้องหลบละ ถอยเพื่อนบัตรบัตรเพื่อนระวัง โอเค เราสู้เลนลำบากกว่า แต่น่าจะสู้ได้ โอ้โหเหี้ยมันล็อกขากูโดน ถ้าบัตรดักผมก็มี skill หลบอยู่ ซ้ายมีอเลนอเลนน่าจะขึ้นมาทำบนนะ ไม่กระดักแอล หลบ โอเค เพื่อนจะเอาข้างล่างนะครับ เราก็ไปเอาข้างล่างกับเพื่อน มาอยู่ เราโฟกัสมังกรไปนะ ได้ ยิงฟรีอยู่ โอ้ยคิกซี่แรงมากเพื่อน สวย นะเห็นไหมคิกซี่เขาจะแบบโฟกัสเรานะ ต้องระวังทอนเม็ดฟ้าดีๆนะแรงนะ เอาเลยเหรอ นี่ไง <laughs> บอกแล้วว่าถ้าเรามีพื้นที่เล่นยังไงเราก็ชนะนะ โอ้ยยายายา อะไรเพื่อน skill หมดแล้ว เราได้กลางแล้ว อุ้ยคิกซี่ยังเอา ไปแอบดัน creep ล่างไปก่อนดีกว่า โอเค โอ้เกมนี้เล่นยากมากเลยนะคิกซี่เขาเล่นดี การเคลียร์กลางนี้เป็นอะไรที่แบบโคตรอันตรายเลยนะทุกคน เรียบร้อย carry เราไม่น่ารอด เฮ้ยจะบัตรโดนหมดแล้วเหรอ ตายสวย เราต้องเล่นระยะกับบัตรไปนะครับถ้าบัตรโดดเราก็ต้อง skill หนีออกมานะ เพราะถ้าเราไปยืนตีกับบัตรเนี่ยเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับถ้าบัตรได้ตีนะบัตรตีแรงมากนะครับผมเราต้องเล่นระยะสู้เขานะ ที่ผมไม่กล้าไปเคลียร์กลางเพราะอะไรรู้ไหม <laughs> เพราะคิกซี่กลัวคิกซี่นะเพราะผมกลัวคิกซี่นะตัวเดียวเลยโอเคเนี่ยเนี่ยเล่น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  หลบลอยเขาขี่เพื่อนเรา โอเคสวยสวย อย่างนี้เรารอเคลียร์ wave กลางกับ wave บนพร้อมกันได้นะครับโอเคมีคนยืนกลางแล้วเราก็เคลียร์บนนะ เขาเรียกว่าการ control wave นะครับแบบนี้นะ แบบให้ wave มันเดินมาลายเราจะได้เล่นง่ายนิดนึง wave กลางได้ป้อมกลางได้ เปิดฟ้าเพื่อน โอเค บนได้ไหม เฮ้ยได้ของเนี่ย ดีไป ของนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะครับ สวยเพื่อนเล่นดีนะเราซื้อเซตเขียวไว้ก่อนดีกว่า โอเคได้ของละ มาอยู่เพื่อนมาอยู่ เคลียร์กลางก่อนก็ได้นะ โอเคลินไปเคลียร์กลางแล้วเรารอยิงป้อมบนดีกว่า สวย mage เราเอาเพย์สวยนะตอนนี้ เรายิงอาเลนดีกว่านะครับ ยิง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 ฟรียิงฟรี โอเค เรามีเรามีก่อเกิดนะครับ เรายังไม่ซื้อเขียวนะ โอเคชนะ โอ้ควาดคิว มีควาดคิวตอนจบด้วยโคตรเท่ใครเกิดวะ คิกซี่เหรอ จบได้นะเพื่อน โหคิกซี่เนี่ยแพ้หยานสัสๆเลยนะอุ้ยขอโทษคำหยาบด้วยนะครับ คิกซี่นี่แบบว่าพอเจอหยานโถมมาไงก็ต้องหนีนะคิกซี่ แต่ถ้าแต่ถ้า ถ้าคิกซี่เกมนำมากๆหยานโถมมากๆคิกซี่อาจจะสู้ก็ได้นะ <laughs> ก็เป็นไงกันบ้างครับคลิปนี้เนาะก็ถือว่าเป็นเอรันดอร์เกมอืมเกมนำที่เล่นยากแล้วกันนะครับ ถึงผมคิดว่าเกมนี้ผมจะนำนะแบบเพื่อนเล่นได้เพื่อนเล่นโดนได้ object ได้คุมป้อมได้คุม map อะไรเงี้ยแต่แบบ มันก็เล่นยากอยู่ดีนะเพราะว่าทีมนู้นเขาเป็น mage ที่ ค่อนข้างที่จะชนะทางเอรันดอร์ผมกล้าพูดเลยนะว่าคิกซี่เนี่ยเป็นตัวที่เอรันดอร์เนี่ยไม่ค่อยชอบเลยนะครับ แล้วก็เป็นทอนบัตรด้วยนะที่ทอนใน late game ก็ยิงเอรันดอร์หัวแตกมาแล้วนับไม่นับนะครับ ส่วนเอบัตรเนี่ยก็สู้ยากนะถ้าเราแบบ โดนบัตรโดดในสองทีนี่คือเราแพ้เลยนะครับ โอเคเกมนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับอาจจะมีช็อตพลาดช็อตอะไรบ้างนะครับก็ อย่าไปจำนะครับจำช็อตที่เป็นประโยชน์แต่ตัวคุณนะโอเคไปทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับใกล้ถึง หนึ่งพัน sub แล้วนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะผ่านกฎหรือเปล่านะครับถ้าครบ หนึ่งพัน แล้วมันไม่ผ่านกฎผมก็ต้องไปเปิดช่องใหม่นะเริ่มจากศูนย์ใหม่ครับซึ่งเซ็งมาก โอเคไปทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
Best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now.